ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างก็ต้องตกใจไปตามๆกันเมื่อนัทจุฑารัตน์ภรรยาของนักร้องหนุ่มโชครถแห่หรือโชคโชคมงคลออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กในทำนองตัดพ้อเรื่องความรักระบุว่าไม่จำเป็นต้องมีมือที่สามหรอกแค่ทัศนคติที่แตกต่างช่วงวัยความคิดเป้าหมายในชีวิตที่ต่างกันคนหนึ่งที่จริงจังกับชีวิตกับอีกคนที่ยังอยากสนุกกับชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฉันเหนื่อยมากนะนอกจากนี้ใต้โพสต์ดังกล่าวนัทก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่าสำหรับใครที่เจอคนทัศนคติตรงกันรักษาไว้ให้ดีนะเพราะชีวิตมันจะโฟลว์มากและอีกข้อความระบุว่าเห็นคนมันเหนื่อยกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาอีกบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจพร้อมแชร์ชีวิตรักในมุมตัวเองว่าเธอก็มีแฟนเด็กกว่าหลายปีเหมือนกันช่วงแรกๆแฟนอาจจะโฟกัสสิ่งที่ชอบแต่ถ้าคุยกันได้ค่อยๆปรับกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวแฟนก็โตขึ้นซึ่งนัทก็เข้ามาตอบกลับว่าอันนี้น่าจะยากดูแล้วฝังลึกถ้าจะรอให้คิดได้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการรอรถไฟที่สนามบินหรือเปล่าตอนนี้ไม่หวังให้เขาปรับเปลี่ยนละค่ะเปลี่ยนที่ตัวเราน่าจะง่ายกว่าจากนั้นแฟนคลับคนดังกล่าวก็มาคอมเมนต์ตอบกลับว่าบ้านนี้เลิกกันไปแล้วหนึ่งรอบพอเลิกปุ๊บแฟนก็คิดได้ว่าชีวิตเขาใครและอะไรสำคัญกับเขาขอให้สาวนัทอดทนบ้านนี้เธอก็เป็นผู้นำทุกอย่างบางทีก็อยากเป็นคนตามบ้างแต่ไม่ได้เลยสุดท้ายก็ต้องอดทนนัทเข้ามาตอบกลับอีกว่าแต่บ้านนี้ถ้าได้แยกกลัวว่าจะไม่มีโอกาส return เพราะเดินหน้าอย่างเดียวเราไม่เคยท้อเลยกับทุกอย่างที่เจอแค่รู้สึกว่ามันช้ามากๆกับทุกก้าวที่ต้องเดินต่อเพราะอีกคนมัวแต่แวะข้างทางส่วนเพื่อนของนัทก็เข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่าอาการของคนที่ไม่มีเพื่อนให้เมาผัวเพราะเขารำคาญกันหมดก็จะโพสต์ดราม่าบ่อยหน่อยซึ่งนัทก็ตอบกลับว่าเพื่อนเลิกคบหมดละเพราะผัวไม่ให้ไปไหน